ตรงนี้ก็จะมาตรงที่เวลาที่ท่านน้อมพระสูตรเมื่อกี้เนี้ย หรือตอนที่ท่านท่องพระสูตรในสมาธิเมื่อกี้เมื่อสักครู่ที่เราท่องพระสูตรมานะคะเป็นการที่ท่านไม่ยึดอะไรเลยยึดอะไรไหมเอ่ย
พระเจ้าไม่ได้ยึดเลยปล่อยอย่างเดียวค่ะท่านอาจารย์ค่ะ
ปล่อยปล่อยเลยนะคะ
ครับ
เป็นสภาวะของนิโรธนัยยะที่สอง จิตแท้จิตดั้งเดิมณขณะจิตนั้นจิตแท้จิตดั้งเดิมจิตดำรงอยู่ จิตย่อมตั้งมั่น เป็นแบบนี้ไหม
เป็นอย่างนั้นเจ้าค่ะท่านอาจารย์
สาธุเป็นอ่ะ
เขา เรียนท่านอาจารย์เขาเขาตั้งมั่นอยู่ตรงนั้นนะคะท่านอาจารย์
จิตย่อมตั้งมั่นอยู่ตรงนั้นนะคะเขาย่อมตั้งมั่นอยู่ตรงนั้นเพราะอะไรเพราะจิตท่านผู้เดินมรรคท่านเนี้ยทรงอุเบกขาแบบพระองค์ เมื่อท่านทรงอุเบกขาได้ท่านจะปล่อยวางทั้งระบบเลยข้างใน เมื่อท่านปล่อยวางทั้งระบบแต่ท่านกำหนดสมาธิปากแล้วก็ภาวนา พระสูตรไปนะคะปากแล้วก็ภาวนาพระสูตรไปแต่ข้างในเขาจะปล่อยวาง จะเกิดความสงบ เกิดความระงับ เกิดความปณีเป็นธรรมชาติไม่กระเสือกกระสนไม่ทุรนทุราย ท่านปล่อยไปเลย เมื่อผู้เดินมรรคปล่อยอย่างเงี้ยนั่นแสดงว่าผู้เดินมรรคท่านเนี้ยจะเข้าสู่ชั้นอเนชสมาบัติแต่ยังไม่บรรลุธรรมแค่นั้นเองท่านบรรลุในส่วนของพระสูตรเข้าสู่ชั้นอเนชสมาบัติมีวนรอบสามมีอาการสิบสอง นะคะวนรอบสามอาการสิบสองเมื่อวันก่อนก็ให้องค์ธรรมนี้ไปแล้ว นะคะว่างก็ต้องไปทบทวน นะคะต้องไปทบทวน เมื่อท่านผู้ปฏิบัติธรรมท่านผู้เดินมรรคท่านเนี้ย ปฏิบัติได้แล้วก็คือเข้าสู่ชั้นอเนชสมาบัติมีวนรอบสามมีอาการสิบสอง เมื่อปฏิบัติได้อย่างเนี้ยสภาวะตรงนั้นน่ะเมื่อจิตท่านอยู่ณขณะนั้นน่ะหรือท่านแทงพระสูตรอยู่ตรงนั้นน่ะ ท่านจะทรงอยู่ที่อุเบกขา นะคะผู้เดินมรรคท่านเนี้ยผู้เดินมรรคท่านเนี้ย จะทรงอยู่ที่อุเบกขาย่อมได้อุเบกขาโดยเฉพาะ ด้วยคิดว่าสิ่งที่ไม่มีก็ไม่พึงมีแก่เรา และจะไม่มีแก่เรา นั่นคืออะไรนั่นคือท่านผู้เดินมรรคท่านเนี้ย สะสมอินทรีย์สะสมกำลัง นะคะสะสมเพื่อที่จะเข้าไปสู่ความไม่มี สะสมองค์ธรรม เพื่อที่จะเข้าสู่ความไม่มี นะคะทีนี้การที่เราจะเข้าสู่ความไม่มีเราจะต้องละทุกอย่าง ในสิ่งที่เรามีอยู่ทั้งหมดละทุกอย่างเลย นะคะไม่ว่าจะเป็นธรรมของพระองค์ก็ต้องละยึดไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นอุเบกขาที่ท่านทรงได้ท่านก็ต้องวางยึดไม่ได้ ท่านจะต้องละในสิ่งที่กำลังมีอยู่ ท่านละหรือยังสิ่งที่ท่านกำลังมีอยู่
ละอยู่แต่ยังละไม่หมดเจ้าค่ะท่านอาจารย์
อ่าสาธุเก่งมากนั่นคือการที่ท่านละเป็นลำดับลำดับไป นะคะเมื่อท่านละเป็นลำดับลำดับมา เมื่อท่านละมีละเราก็ละเข้าสู่อุเบกขาปาโมกข์อุเบกขาสัมโพชฌงค์เข้าสู่นิโรธนัยยะที่หนึ่งเข้าสู่นิโรธนัยยะที่สองเข้าสู่จิตแท้จิตดั้งเดิมเข้าสู่สมถะภาวนา นะคะเข้าสู่ องค์วิปัสสนาเมื่อเข้าสู่ได้แล้วทุกองค์ธรรม ท่านจะต้อง ไม่มีความยินดี เธอไม่ยินดีไม่บ่นถึงไม่ติดใจอุเบกขานั้นอยู่ ตามพระสูตรที่ท่าน แทงพระสูตรสาธยายมา ตรงนี้ท่านยังชอบใจในอุเบกขาหรือไม่
ก็ ก็ท่านอาจารย์ได้กล่าวบอกว่าไม่ให้ยึดไม่ให้ติดทุกอย่างข้าพเจ้าก็ปล่อยอย่างเงี้ยท่านอาจารย์แต่
ทุกอย่าง
ก็ยังไม่หมดเจ้าค่ะท่านอาจารย์
ก็ต้องปล่อยทุกอย่างเนาะพระองค์ไม่ให้ยึดไม่ให้ติดเมื่อท่านไม่ยึดไม่ติดท่านจะรู้ซึ้งว่าอุเบกขา ก็ไม่มีแก่เราข้างในไม่ยึดไม่ติดแต่เขามีอยู่แต่ก็ไม่มีแก่เราแต่มีอยู่ก็คือการที่เราไม่ยึด ไม่ติด ไม่ยึดไม่ยินดีไม่ติดใจ นะคะเป็นการที่เขาไม่ยินดีไม่ติดใจก็คือการไม่ยึดทั้งระบบ เมื่อเราไม่ยินดีไม่บ่นถึงไม่ติดใจอุเบกขานั้น องค์วิญญาณนะ เมื่อท่านไม่ยึดไม่ยินดีไม่ติดใจในอุเบกขาที่ท่านดำรงอยู่ ถามว่าถามว่าวิญญาณท่านจะตั้งมั่นเจริญไพบูลย์ได้หรือไม่
ไม่ได้เลยเจ้าค่ะท่านอาจารย์น้องกราบอนุโมทนาสาธุ
โอ้เก่งมาก เมื่อวิญญาณองค์เนี้ย ไม่สามารถตั้งมั่นเจริญไพบูลย์ได้ นั่นคือเขาไม่สามารถที่จะอาศัยอุเบกขานี้ไม่สามารถที่จะอาศัยอุเบกขานี้และทำให้วิญญาณองค์เนี้ยไม่สามารถ อย่างลงสู่นามรูปได้ถูกต้องไหม
ต้องเจ้าค่ะท่านอาจารย์น้อมกราบสาธุเจ้าค่ะท่านอาจารย์
ท่านเห็นแบบนี้ถูกต้องหรือไม่
ถูกต้องเจ้าค่ะท่านอาจารย์
เก่งมากเมื่อท่านเห็นแบบนี้เท่ากับว่าท่านไม่ยึดในอุเบกขานั้น
ถูกต้องเจ้า
ท่านเห็นไหมเมื่อท่านไม่ยึดในอุเบกขานั้นท่านปล่อย ธรรมทั้งหลายย่อมหลั่งไหลไปสู่ธรรมทั้งหลาย ธรรมทั้งหลายย่อมยังธรรมทั้งหลายให้บริบูรณ์อุเบกขายังทรงยังคงดำรงอยู่ นะคะเมื่ออุเบกขาดำรงอยู่เนี่ยวิญญาณ เขาไม่สามารถตั้งมั่นได้ ไม่สามารถ ท่านก็เลยต้องปล่อยเป็นสภาวะที่ท่านปล่อยวิญญาณไม่ยึดวิญญาณวิญญาณองค์นี้จึงทำอะไรท่านไม่ได้เพราะณขณะนั้นท่านไม่ยึดวิญญาณเป็นท่านผู้เดินมาที่มีอินทรีย์ขึ้นมา ที่มีอินทรีย์ขึ้นมา ในองค์พระสูตรพระองค์ก็จะตรัสต่อไปว่าดูก่อนอานนท์ภิกษุผู้ไม่มีความยึดมั่นย่อมปรินิพพานได้ท่านเห็นหรือไม่ ตรงเนี้ย ดูก่อนอานนท์ภิกษุผู้ไม่มีความยึดมั่นย่อมปรินิพพานได้ สิ่งที่ท่านผู้เดินมรรคเห็นก็คือเราไม่เข้าไปยึด ในอุเบกขาเพราะอุเบกขาองค์เนี้ยจะนำพาท่านเข้าสู่อุเบกขาอันบริสุทธิ์เข้าสู่องค์วิมุตติถ้าเรายึดองค์นิพพานก็จะไม่เกิดขึ้น นะคะก็จะเข้าก็จะปรินิพพานไม่ได้เพราะฉะนั้นอริยอริยสาวกในธรรมวินัยนี้ ย่อมพิจารณาเห็นดังนี้คือกาม กาม ทางที่มีในภพนี้ทางที่มีในภพหน้าและกามสัญญาทางที่มีในภพนี้และมีในภพหน้า รูปก็เหมือนกันทั้งที่มีในภพนี้แล้วก็มีในภพหน้าและก็รูปสัญญาทั้งที่มีในภพนี้ทั้งที่มีในภพหน้า ไม่ให้ยึดไม่ให้ติด นะคะก็คือไม่ให้ยึดใช่หรือไม่
ใช่เจ้าค่ะท่านอาจารย์ขอกราบสาธุเจ้าค่ะท่านอาจารย์
ไม่ให้ยึดในรูปไม่ให้ยึดในกามและไม่ให้ยึดในรูปสัญญาทั้งหมด นะคะพระองค์ก็จะตัดต่อในชั้นอเนชสมาอเนในชั้นอเนชสัญญาก็ไม่ให้ยึด ในชั้นของอากินจัญญายตนะสัญญาก็ไม่ให้ยึด นะคะไม่ให้ยึดเลย เนวสัญญานาสัญญายตนะก็ไม่ให้ยึด เมื่อเราปล่อยทุกอย่างเมื่อเราไม่ยึดในวิโมกข์เจ็ดสมาธิแปดระดับของท่านปล่อยสภาวะทุกอย่างไม่ยึดไม่ติด แต่พระองค์ยังตรัสต่อว่า ซึ่งสักกายะเท่าที่มีอยู่ นะคะเพราะไรยังไม่ถึงผู้คงที่สักกายะเท่าที่มีอยู่คืออะไรตรงนี้ นี่คือกายสักกายะคือความที่เราไปยึดมั่นในกายความที่เราไปยึดมั่นในรูปความที่เราไปยึดมั่นใน จิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างยังมีอยู่เพราะยังไม่ถึงผู้คงที่ นะคะแต่ แต่ สมาธิระดับเนี้ยทุกอย่าง นะคะทุกอย่างจะไปที่สัญญาเวทิตนิโรธจะแสดงไปที่ตรงนั้นผู้เดินมรรคในระดับนี้จึงจะต้องปล่อยทั้งระบบไม่ยึดไม่ติดอะไรเลย แต่สักกายะเท่าที่มีอยู่ กายยังมีอยู่ รูปยังมีอยู่ นะคะรูปสัญญายังมีอยู่กามทั้งระบบยังมีอยู่ นะคะกามทั้งระบบ ทั้งระบบยังมีอยู่จิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างยังมีอยู่ เพราะฉะนั้นกายที่เป็นเรื่องหลักณขณะเนี้ยที่เราที่ยังเป็นองค์สักกายทิฏฐิเนี่ย ในกายเราเนี่ยมหาภูตรูปทั้งสี่ก็ยังอาศัยอยู่ในนี้จิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างก็ยังอาศัยอยู่ เพราะฉะนั้นกายเนี่ย เวลาที่ท่านนั่งสมาธินะคะเขาจะส่งผลเวลาที่เราเจอเวทนาทางกายเขาจะส่งผลมาที่กายเรา เพราะกายเป็นกรรมเก่า เมื่อกายยังเป็นกรรมเก่าอยู่สักกายทิฏฐิเท่าที่มีอยู่ตรงเนี้ยท่านจะเข้าสู่สภาวะของสักกายทิฏฐิ กายนี้นะสักกายทิฏฐิ เท่าที่มีอยู่นั่นคือกายเวลาที่ท่านเจอเวทนาเขาจะส่งผลไปที่กายเพราะกายคือกรรมเก่าอยู่ถูกต้องไหม
ต้องเจ้าค่ะท่านอาจารย์แล้วกัน
ตรงนี้กายท่านยังต้องต้องรับกรรมเก่าอยู่ตรงนี้เข้าใจเนาะ
ใช่เจ้าค่ะท่าน
เป็นการที่รับกรรมเก่าอยู่เพราะจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างยังไม่ดับสนิทกายก็รับกรรมเก่าแต่เมื่อไหร่ที่ท่านบรรลุถึงสัญญาเวทิตนิโรธนั่นคืออะไรองค์พระสัตตบุรุษที่ท่านอาจารย์ พิกุลสาริยาอยู่ณขณะนี้นะคะที่ท่านบรรลุไปตรงนั้นเวทนาทางกายจะทำอะไรท่านไม่ได้ จะมาปวดทรมานทางกายอันนั้นไม่ใช่ฐานะ นะคะไม่ใช่ฐานะแต่ระดับนี้สักกายะเท่าที่มีอยู่ยังมีอยู่ นะคะเพราะยังมีกายที่จะมาสร้างเวทนาทางกาย ให้เรารับอยู่ นะคะกายนี้เป็นกรรมเก่ายังสร้างปัญหาอยู่นะคะกายยังไม่ได้ดับไป นะคะพระองค์จึงไม่ให้ยึดพระองค์จึงไม่ให้ยึดในสักกายะเท่าที่มีอยู่นี้ ตรงนี้เข้าใจไหมเอ่ย
เข้าใจเจ้าค่ะท่านอาจารย์กายนี้ก็คือ ไปรับรู้ที่เกิดเวทนาขึ้นใช่ไหมเจ้าค่ะท่านอาจารย์
ใช่เพราะเขาเป็นกรรมเก่าเพราะท่านเดินมรรคเนี่ย สมาธิเนี่ยนะคะยังมีเวทนาทางกาย เข้าสู่สัญญาเวทิตนิโรธยังมีเวทนาทางกายก็ต้องรับเพราะเป็นสักกายทิฏฐิที่มีอยู่ เพื่ออะไรเพื่อที่จะเข้าสู่สัญญาเวทิตนิโรธเพื่อที่จะเข้าสู่อมตะ อมตะคืออะไรคือความหลุดพ้นแห่งจิตเพราะขณะนั้นเขาไม่ยึดมั่นแล้ว อมตะตรงนั้นเมื่อเราพ้นนะคะเข้าสู่อมตะเป็นความหลุดพ้นแห่งจิตเพราะไม่ยึดมั่นไม่ถือมั่น ราคานุสัยนะคะมานานุสัยทิฏฐิทั้งระบบเลย นะคะต้องอาศัยกายนี้อยู่ปฏิฆสัญญานานาตสัญญาอาศัยกายทั้งระบบทั้งหมดเลย เมื่อท่านเข้าใจตรงนี้แล้วก็ปล่อยเลยสลัดคืนปล่อยทุกอย่างสลัดคืนเมื่อท่านสลัดคืนทุกอย่าง สักกายะเท่าที่มีอยู่เนี่ยเมื่อท่านสลัดคืนทุกอย่างก็จะบรรลุ วิชาอเนชสมาบัติ วิชาวนรอบสามอาการสิบสอง แต่กายนี้ยังมีอยู่แต่ท่านจะไม่ยึดกายเมื่อท่านบรรลุสัญญาเวทิตนิโรธ แต่ยังมีอยู่แต่มีอยู่น้อยนึงนะคะมีอยู่น้อยนึงกายนี้ก็จะเป็นกรรมเก่าเกิดเวทนาก็จะส่งผลไปที่กาย นะคะ จนกว่าท่านจะปล่อยทุกอย่าง นะคะในสภาวะที่เข้านิโรธนัยยะที่หนึ่งนิโรธนัยยะที่สองนิโรธนัยยะที่สามตรงนั้นเขาจะปล่อยทุกอย่างเข้าสู่การบรรลุฌานอเนชสมาบัติบรรลุวิชามีวนรอบสามอาการสิบสอง นะคะวนรอบสามอาการสิบสองจำได้ไหมเอ่ย
ข้าพเจ้ากราบขอขมาท่านอาจารย์ตอนนี้จำไม่ได้เลยเจ้าค่ะท่านอาจารย์
นะคะในวนรอบสามอาการสิบสองวนรอบหนึ่งก็จะอยู่ตรงที่ท่านบรรลุ
ที่อนุบรรลุตรงนั้นใช่ไหมท่านอาจารย์นะธาตุ
วนรอบหนึ่งอยู่ตรงใดเอ่ย
ตูใช่ไหมเจ้าค่ะท่านอาจารย์
วนรอบหนึ่งก็พระโสดาปัตติผลเนาะ พระโสดาปัตติผลคือในวงรอบหนึ่งจะเป็นการที่เราบรรลุฌานที่หนึ่งสองสามสี่ นะคะเป็นการที่เราบรรลุฌานที่หนึ่งสองสามสี่ในอาการสิบสองอาการสิบสองในศาสตร์ปฏิจจสมุปบาท นะคะที่ท่านท่องกันทุกวันนี่แหละค่ะอาการสิบสองในศาสตร์ปฏิจจสมุปบาทนะคะองค์ที่หนึ่งถึงองค์ที่สิบเอ็ด นะคะองค์ที่สิบเอ็ดก็คือชาติองค์สุดท้ายก็คือวิชาเมื่อท่านได้วิชาแล้วท่านก็จะเข้าใจในองค์ธรรมของพระองค์เมื่อท่านเข้าใจองค์ธรรมของพระองค์แล้วท่านสลัดคืนเนี่ย ท่านสลัดคืนท่านไม่ยึดทุกสิ่งทุกอย่างสลัดคืนนะคะเข้าสู่สภาวะลมย่อมไม่พัดน้ำย่อมไม่ไหล นะคะสตรีมีครรภ์ย่อมไม่คลอดพระจันทร์พระอาทิตย์ย่อมไม่ขึ้น และย่อมไม่ตก นะคะนั่นคือสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นทั้งมวลล้วนมีความดับเป็นธรรมดาวิญญาณองค์สุดท้ายในระดับนั้นนะองค์สุดท้ายในระดับนั้น นะคะก็จะดับโดยไม่มีเหลือแต่ยังมีดวงอื่นอีกยังไม่ไม่ได้มีแค่ดวงนี้ดวงเดียวเขายังมีดวงอื่นอีกแต่ดวงนั้นดวงสุดท้ายในระดับนั้นเป็นสภาวะที่เขาดับโดยไม่มีเหลือในขณะนั้นวิญญาณไม่สามารถตั้งมั่นได้ไม่สามารถเจริญไพบูลย์ได้และไม่สามารถที่จะหยั่งลงสู่ นามรูปได้ความหยั่งลงแห่งนามรูปจึงไม่มี เมื่อไหร่ที่เขาไม่สามารถหยั่งลงแห่ง นามรูป นะคะหยั่งลงสู่ความแห่งนามรูปถูกต้องไหม
ถูกเมื่อเมื่อวิญญาณนั้น เมื่อวิญญาณนั้น
วิญญาณองค์นี้ก็จะทำงานไม่ได้ถูกต้องไหม
ถูกต้องเจ้าค่ะท่านอาจารย์
ที่ทำงานไม่ได้เพราะอะไรเอ่ย ไม่สามารถตั้งมั่นได้ เจริญไพบูลย์งอกงามได้เมื่อเขาไม่สามารถตั้งมั่นได้เจริญไพบูลย์งอกงามได้ความหยั่งลงแห่งนามรูปจึงไม่มี
ใช่เจ้า
ไม่มีอะไรให้เขาหยั่งลงสู่ นะคะไม่มีนามไม่มีอะไรเลยให้เขาหยั่งลงสู่ นะคะเมื่อหยั่งลงสู่ไม่ได้ กิจที่อริยสาวกท่านนั้นจะทำไม่มีแล้ว นะคะไม่มีแล้วจบกิจแล้วณขณะนั้นจบกิจแล้วณขณะวิชาที่ท่านได้ณขณะอริยะนั้นจบกิจนะคะได้แล้วได้เลยตามที่พระองค์ตรัสแต่ก็ยังต้องศึกษาอยู่ขึ้นสู่องค์ธรรมองค์ สูงถัดไปแบบนี้ อันนี้พอเข้าใจเนาะ
น้องกราบสา เข้าใจเจ้าค่ะท่านอาจารย์น้องกราบสาธุท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
สาธุค่ะเพราะฉะนั้นก็จะเข้าสู่การวนรอบหนึ่งวนรอบสองวนรอบสามอาการสิบสองวนรอบสองก็อยู่ที่ท่านบรรลุยถาภูริยานสมาธิที่ท่านกล่าวออกมาเมื่อกี้แต่เป็นวนรอบสองอาการสิบสองก็คือยถาภูริยานสมาธินะคะก็จะรวมหกสมาธิ นะคะหกสมาธิที่ท่านบรรลุมาก็จะเป็นมัชฌิมาในส่วนที่หนึ่งมัชฌิมาในส่วนที่สอง มัชฌิมาในส่วนที่หนึ่งโดยมีองค์สติปัฏฐานสี่ที่เข้าไปตั้งธรรมจำได้ไหม ที่ท่านบรรลุมานะคะก็จะบรรลุวิชาเจโตสมาธิ บรรลุวิชาทัศนสมาบัติ นะคะบรรลุวิชาอัตตาสอง ตรงนี้พอจำได้ไหมเอ่ย
มี มีบรรลุอัตตาสองก็คือมี เจโตสมาธิใช่ไหมเจ้าค่ะท่านอาจารย์
ใช่สาธุสาธุ
อัตตาบัติสมา
คือวนรอบสองอาการสิบสองเนี่ยอยู่ในองค์ธรรมยถาภูริยานสมาธิ องค์ธรรมเนี่ยสมาธิระดับเนี้ยนะคะรวมทั้งหมดหกสมาธิ นะคะในหกสมาธิก็คือท่านบรรลุวิชาเจโตสมาธิ บรรลุวิชาทัศนะ สมาบัติ
สมาบัติ
สาธุ
สมาธิ
สาธุเก่งมากแล้วก็บรรลุวิชาอัตตาสอง นะคะพอเราเข้าสู่มัชฌิมาในส่วนที่สองในส่วนที่สองท่านก็จะบรรลุวิชาเจโตสมถะ บรรลุวิชาอภิปัญญาอภิความเป็นใหญ่อภิปัญญาความเห็นแจ้งแห่งธรรม ทีนี้ท่านผู้เดินมาก็จะเอามิ อ่า มัชฌิมาในส่วนที่หนึ่งกับในส่วนที่สองรวมกัน เมื่อสององค์นี้รวมกันจะเกิดเป็นยถาภูริยานสมาธิ นะคะจะเกิดเป็นองค์ยถาภูริยานสมาธิเป็นการบรรลุวิชามีวนรอบสองมีอาการสิบสอง นะคะมีวนรอบสองมีอาการสิบสองนี้โดยสังเขปนะท่านเนาะที่ท่านบรรลุมาแล้ว ส่วนวนรอบสาม อาการสิบสองก็คือการที่บรรลุชั้นที่ท่านกำลังศึกษาอยู่ วิชาอเนชสมาบัติ นะที่ท่านกำลังศึกษาอยู่อยู่ตรงเนี้ย นะคะสมาธิระดับนี้จะเป็นการรวบรวมสมาธิทั้งระบบที่ท่านศึกษามาจะเป็นการรวมฌานทั้งระบบที่ท่านศึกษามานะคะตรงเนี้ย ตรงนี้ท่านถามอะไรไหมเอ่ย
ตรงนี้ข้าพเจ้าก็ยังไม่ค่อยเข้าใจจะตั้งคำถามถามท่านอาจารย์ข้าพเจ้าตั้งคำถามไม่ได้เจ้าค่ะท่านอาจารย์น้อมกราบนิมนต์
สาธุสาธุ ตรงนี้นะคะชั้นอเนชสมาบัติเป็นการที่ท่านจะต้องเข้าสู่ความไม่หวั่นไหวความไม่มี เตรียมกำลังเข้าสู่ความไม่มีเตรียมกำลังเข้าสู่สัญญาเวทิตนิโรธ องค์สัญญาเวทิตนิโรธก็คือบรรลุเป็น พระสัตบุรุษ นะคะอริยมรรคมีองค์แปดศีลสมาธิปัญญาวิมุตติ นะคะอยู่ตรงนี้ศีลสมาธิปัญญาวิมุตติ วิมุตติญาณทัศนะ นะคะวิมุตติญาณทัศนะก็จะอยู่ในอริยมรรคมีองค์เก้าอริยมรรคมีองค์สิบ นะคะอยู่ตรงนั้นแต่ศีลสมาธิปัญญา วิมุตติ ถึงองค์วิมุตติก็ได้องค์พระ สัตบุรุษ นะคะท่านก็ศึกษาต่อเหมือนท่านอาจารย์พิกุลท่านก็ศึกษาต่อ เข้าสัพอุปาทิเสสนิพพานธาตุอนุปาทิเสสนิพพานธาตุ นะคะก็เข้าศึกษาต่อแต่ตรงเนี้ยนะคะท่านเตรียมกำลังเพื่อที่จะเข้าสู่สัญญาเวทีตนิโรธ สัญญาเวทีตนิโรธสัญญาเป็นการทิ้งสัญญาทั้งระบบเป็นการทิ้งเวทนาทั้งระบบ เป็นการทิ้งปิติทั้งระบบทิ้งแล้วก็ไม่ยึดนะคะไม่ยึดอะไรเลยทั้งระบบเข้าสู่ความไม่มี นะคะ สาธุค่ะตรงนี้มีคำถามไหมเอ่ย